โอเคครับผมอาม่าโยมิติกีจัดไป เบ๊ะ
Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาล่าลูกเสือเมอรี่กับเบลล่าบินนะครับผมทุกคนก็คือในกาชาตอนนี้เว้ยทุกคนเราจะเห็นแค่ว่าเบลล่าบินมันไม่มีอยู่ใช่ไหมครับผมมันจะมีแค่เออลูกเสือเมอรี่นะแต่ว่าผมมีหลักฐานนะผมทุกคนก็คือนี่ทุกคนดูภาพนี้นี่นะครับผมทุกคนก็คือในกาชาแม่งมันมีเฉยเลยผมไปเอาภาพมาจากในกลุ่มนะแล้วผมเห็นหลายๆคนเปิดได้นะก็คือทางวงการเกมเนี่ยก็แค่ลืมเอาใส่เข้าไปนะครับผมทุกคนอ่าโอเคครับผมทุกคนวันนี้เรามีจำนวนสองร้อยสองการ์ดนะผมก็จะมาจัดเปิดกาชาให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะว่าเราจะได้ลูกเสือเมอรี่หรือเปล่านะจากก็คือจากนักเก็ตที่ผมแบบพอเวลาได้บางทีผมผมแทบจะร้องแต่วันนี้ ผมจะต้องมาเปิดล่ามัน เพราะว่ามันเป็นแบบ Merry Christmas นะครับผมทุกคนมันก็โหดอ่ะโอ้โหฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง ทำไมเกมแมวฮันนี่เป็น modify บ้างนะครับทุกคน โอ้โหกิโมโนะ คือเราเปิดสามทีแรกเรารู้เลยว่าดวงเราเป็นยังไงนะผมทุกคน โอเค ยับแก๊งสีเหลืองมา โอเคครับผมทุกคนเราต้องเปิดให้ได้ลูกเสือเมอรี่เท่านั้นนะก็ skill ลูกเสือเมอรี่นะคือผมมองว่ามันแรงเว่อร์ๆเลยนะผมทุกคนแล้วมันก็มีแบบ skill ลำเย้ายวนด้วยซึ่งเป็น skill ที่มีความสามารถเพียงแค่สองตัวในเกมนี้นะผมทุกคนแล้วคือเกียร์ของสายพลังเวลาเป็นตัวบินสายพลังอ่ะมันหาเกียร์ใส่ง่ายครับผมทุกคนรองเท้าเลี้ยวหนาเจ็ดดาวของทุกคนก็สามารถเอามาใส่ได้นะผมทุกคนแล้วก็แบบ เกียร์มันหาง่ายอ่ะเออเอาง่ายๆอุ้ยอุ้ย Merry Christmas เออ ดีเหมือนกันนะผมทุกคน ก็คือตอนนี้นะผมผมก็เปิดได้ Merry Christmas เรียบร้อยแล้วนะผมผมงงแดกเลยนะผมตอนนี้โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเปิดกันที่เออ แพ็คแปดสิบเก้าบาทนะคือผมได้แล้วผมควรหยุดนะผมทุกคนเพราะว่าผมมองว่าตัวในรอบนี้ไอ้ไอ้พวกตัวเบลไอ้พวกอะไรเงี้ยผมว่ามันยังเก่งมันมันก็เก่งอ่ะเก่งในแบบของมันนะแต่ว่าคือผมมันยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะผมทุกคนโอเคครับผมอาม่าโยมิติกีจัดไป เบ๊ะ เอ้ยอ่าเราจะไม่ให้ทุกคนเห็น โอ้โหโยมิโยมิแจ๋วแจ๋วจัดเลย แม่งต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ โอ้โหดารานะครับผมรหัสนี้กลายเป็นไอดีดาราได้ยังไง เฟี้ยวมากนะผมทุกคนแบบกลายเป็นไอดีดาราเฉย โอเคครับผมผมพอใจมากนะกับการสุ่มกาชารอบนี้นะผมทุกคนเอ้ยแต่ว่าผมมองว่าตัว collabo แล้วโอ้โหทันมือสองตัวว่ะแล้วก็ควรเก็บอยู่ดีนะ โอเคครับผมทุกคนก็ buff ไอเบลกับไอนะแต่ผมยังเอาเอาเก็บเก็บนี่ก็ดีเหมือนกันเก็บเบลก็ดีเหมือนกันนะผมทุกคนเพราะเราขาดความสามารถ re skill นะ ก็ล่านี่สวยจัดเลยนะผมโอ้โตคืนว่ะ โอเคผมตกใจได้ลูกเสือเมอรี่ว่ะคอยมาบ่อยๆแล้วกันนะลูกเสือเมอรี่นะลูกเสือเมอรี่นะมาบ่อยๆแล้วกันนะ เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กนะครับผมทุกคน ผมผมพอใจแล้วรหัสนี้คือผมไม่หวังอะไรมากแล้วผมทุกคนสมหวังเฉยวันนี้สมหวังเฉยได้โยมีอีก เฮ้ยเราเรามีเบลล่าบินด้วยนี่หว่าทุกคนเบลล่าบินมาอุ้ยเรือเป็ด โอเค เบลล่าบิน โอ้อลิติกิขาล็อกทุกคน เราต้องการเบลนะตอนนี้คือเราต้องการเบลตัวเดียวนะผมทุกคนเพราะว่าเราจะได้มีความสามารถ re skill นะ โอเคเพราะ re skill เนี่ยเป็นความสามารถถ้าเราเปิดไม่ได้ลิติกิเนี่ยเราต้องรีบเปิดหายได้เบลเลยนะผมทุกคนเพราะว่าความสามารถ re skill เนี่ยมันมีแค่สามตัวในเกมเองนะตอนนี้นะเท่าที่ผมสัมผัสได้นะผมก็มีตัวนี้แล้วก็ลิติกิแล้วก็ซารี่เด็กนักเรียนนะแต่ผมมองว่าซารี่เด็กนักเรียนเนี่ยมัน มันมันมันแลดูเหมือนว่าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะผมทุกคนมัน แต่เบลเนี่ยดีเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยดี re skill แล้วสามารถเอาไปฆ่าดัตได้ด้วยนะก็เหมาะสมนะผมทุกคนในการล่านะแต่ตอนนี้ถ้ามึงไม่มาผมผมว่าผมเริ่มแย่แล้วเหลือร้อยเจ็ดการ์ดแล้วนะผมทุกคน เบเบเบอุ้ยโตขึ้นตัวที่เท่าไหร่ทุกคนนับให้ก่อนทีนะผมทุกคนว่าโตขึ้นมาเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วนะทุกคนก็คือวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมได้โตขึ้นบ่อยมากนะผมทุกคนกับเรือเป็ดนะผมจะผมนี่แบบอือผมไม่รู้จะแบบมันมันเหมือนมันต้อนรับ summer ด้วยซ้ำนะผมทุกคน เบ โอ้ยเบลไม่มาเลยว่ะ นี่ buff อยู่หรือเปล่าอุ้ยแดนกรรมการแจกใบเหลือง buff อยู่ใช่ไหมโอ้มาร์เมโล หน้าเริ่มมืดแล้วว่ะทุกคนเอ้ย collabo ไม่ออกเลยอะ เปิดผิดตู้ปะเนี่ย อุ้ยช็อกโกแลตเรียบร้อยเลยออกเขาไม่ก่อนนะผมทุกคน หน้ามืดว่ะ โอเคครับผมเปิดต่อเลยแล้วกันเบะ อุ้ยอันต้าแมชชีนไอกรมันเจ็บเหลือเกินนะผมทุกคนเบะอุ้ยเจสซี่ก้า จากตอนแรกโคตรสวยไปไปมาโคตรเจ็บเลยตอนนี้ อุ้ยรถเข็นเด็กน้อยเบะอุ้ยคนปิดลูกโป่ง เพอุ้ยปรมาจารย์ดัมปี้หน้าผมมืดกว่าทุกคน โอ้โหโยมิ โอเคครับผมทุกคนก็น่าเริ่มมืดกันตาลายแล้วนะตอนนี้เสียงผมแผ่วแล้วนะจากตอนแรกนะโคตรสวยเลยรหัสนี้โคตรโคตรสวยเลยไปมายับแล้วอุ้ย อุ้ยมงอัปลักษณ์อุ้ยเจ็บอุ้ย เบ อุ้ยตะข่ายนักสะสม เพ โอหันนี้เพ อุ้ยหันกะลาสีเรือ เพ โอ้โหไทเกอร์นักชิมเดี๋ยวไปต่อกันที่ไอดีต่อไปเลยนะผมทุกคน โอเคก็เป็น ไอ ดี ต่อไปนะผมทุกคนก็มีสองร้อยการ์ดนะทุกคนก็สังเกตดีๆนะผมก็คือ ไอ ดี เลเวลสามสิบสอง ไอ ดี ดีเลเวลสามสิบหกนะครับผมทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะเปิดได้ลูกเสือเมอรี่นะครับผมคือผมผมว่ามันควรเก็บนะผมทุกคนลูกเสือเมอรี่ที่เดียวมาดี อุ้ย คนนี้แม่มดน้อยโอ้บาวชูน้ำแข็ง ขอให้ลูกเสือเมอรี่มานะผมทุกคน Merry Christmas สักทีนะ จัดไป โอ้โห ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันหนึ่งผมต้องมาเปิดล่ามันน่ะลูกเสือเมอรี่อ่ะ โอ้โหแย่ว่ะ เบ้โอ้ยเลดแรปเตอร์ทุกคนเลดแรปเตอร์ งูบาวเด็กมัธยมลูกเสือเมอรี่เอ้ยไม่มาว่ะทุกคน โอเค ก็เริ่มอ่อนแรงนะผมทุกคนก็คือเราเสียไปประมาณแปดรอบแล้วนะยังไม่ได้โอ้โหอันตาเลียวนาด โอ้เรามาเปิดรัวๆกันเลยดีกว่านะผมทุกคนแบบเปิดรัวๆเลย ดูดิมันต้องมาบ้างแหละลูกเสือเมอรี่มันไม่เกินใจหรอกครับผมทุกคนมาดิมาดิอุ้ยมาดิโอ้ ลูกเสือเมอรี่ โอ้โห <coughs> อุ้ยสำลักเลยกู ผมไม่อยากได้ลูกเสือเมอรี่ร่างนี้ผมอยากได้ร่าง Merry Christmas โอ้หน้าผมมืดว่ะทุกคนโอ้โหท่านยามไม้ไอ้หนูดำ โอ้อันตะซูเปอร์เลียวนาดมาบ่อยมากเลยว่ะ โอ้แดเนียลโอ้ยงานเข้าผมแล้วตอนนี้ คือลูกเสือเมอรี่เนี่ยต้องมาแล้วแหละโอ้เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กเมื่อไหร่มาจากเอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กไปไป modify ใหม่สักทีนะครับผมทุกคน โอ้ไซมอนว่ะ กิโมโนะสวยอยู่ กองเชียร์ โมนาวิกโยธิน ผู้บัญชาการ เฮ้ยงานเข้าอ่ะทุกคน ผมโอ้โหเปิดแบบไวแม่งไม่ได้ผลเลยว่ะทุกคน เขาเขาเปิดแบบช้าๆที่ลูกเสือเมอรี่เอ้ยเจ็บเลยกู โหไอดีนี้กับไอดีที่แล้วคนละขั้วโลกเลยว่ะทุกคน เฮ้ยเอาจริงดิไอดีนี้แบบอือ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทุกคน ชิบหายหน้าผมมืดว่ะแม่งไม่ได้จริงกันเนี่ย โหฮัน โอ้โรบินฮูดด้วย โอ้ รอบสุดท้ายเบ๊โอ้โห เศร้าว่ะ